ชับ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 
บุญมีบุษบา
การดีมาทันเวลาพอดีเลย
บุษบามาลีหรือเปล่า
อีกเดี๋ยวทุกคนจะมากันแล้ว
ขอแนะนำเพื่อนใหม่ของฉันเอง
ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Food Truckers เราติดตามคุณในวายสแกรม
เหรอ
มีบุษบากับบุญมีเชฟที่เก่งที่สุดในประเทศไทย
เออ ใช่ใช่ใช่
การดีบอกว่าอาหารของคุณเจ๋งอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยอ้าวดูเจ๋งจริงๆด้วยกล้วยชอบ
เราขอช่วยได้ไหม
ได้อยู่แล้วแต่ก่อนอื่นฉันสัญญากับซอนนี่ว่าจะพาไปชิมทุเรียนราชาแห่งผลไม้
เออคือว่าความจริงก็คือปีนี้เราจะไม่มีทุเรียนกินนะนะ
อือหือ
ไม่มีทุเรียนเหรอ
ใช่ไม่มีใครเอามาสักลูกเลย
อืม อืมอืม
เออ
ฉันไม่เข้าใจทำไมถึงไม่มีใครเอาสิ่งที่อ่อนนุ่มหอมหวานอย่างทุเรียนมานะ
ความจริงอย่างหนึ่งของทุเรียนก็คือมันอาจจะเหม็นไปนิดหน่อย
เหม็นเหรอ มันจะเหม็นขนาดไหนกันน่ะ
แม่ผมน่าจะเอาให้คุณดูนะพอดีเหลืออยู่ลูกหนึ่งรออยู่นี้แป๊บหนึ่ง
ฮะ จริงเหรอเฮ้ย
อืม
อึ๊บ เนาะเอาเอาเก็บไว้หลายชั้น
ซ่อนสดิบดีเลยหลายชั้นมากเลยอ้าว
บรรจุไว้อย่างดี
กระจี๊ดเดียวเองอะ
สุดท้ายมันคือกล่องแค่นี้แหละ
โอ้โหกลิ่นกลิ่นเข้าจมูกโอ้
อือหือ
ยโอ้ยโอ้ย กลิ่นโอ้ยจะบ้าตาย
โอ้ ย นายตดหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเพื่อน นี่ไม่ใช่กลิ่นตดฉันนะของนายหรือเปล่าวะของฉันต้องมีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยหรือว่าแอนดี้
แอนดี้เหรอ
เออไม่เออฉันเปล่านะไม่ใช่ของฉันเขาต่างหากเขาผายลม
เพื่อนเอ๋ยสิ่งที่อยู่ในนี้เหม็นกว่ากลิ่นพายลมเสียอีกนะ
เดี๋ยวนะเหม็นกว่านั้นอีกเหรอ
เออฉันไม่ได้พายลมแต่ใช่ยอมรับก็ได้ถ้างั้นเชิญชมของจริงเลยก็แล้วกันนี่ไง
ว้า
นี่
ยโอ้จะบ้าตายไม่ไหวแล้วครับ
เอา ถึงกับวิ่งกันเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วครับอ๋อ
เออ
รู้สึกว่าเวียนครับ
รับไม่ได้เหรอ เอองั้นเก็บล็อกเลย
อ๋อ
เรียบร้อย
อ๋อ
โอ้
ชัก
ขอโทษขอโทษ